สวัสดีค่ะ น้องหลิวจาก honglada มาอีกแล้วค่ะ เบื่อไหมเนี่ย ทักทายแบบเดิมๆยังคิดไม่ออกจะทักด้วยประโยคไหน วันนี้ค่ะเรามีส่งยางเหมือนเดิม แม็กวาย แม็กเก้าเก้า ห้าสิบ เส้นนะคะ แล้วก็ยางบางขุนสามม้วน อันนี้เราก็ไปอยุธยาหนึ่งคัน แล้วก็เพชรบุรีนะคะ อีกหนึ่งคันโดยประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกอันนี้นะ ลูกค้าเจ้านี้สั่งน่าจะเป็นน่าจะสั่งเป็นตู้แล้วน่ารักมากเลยเอ่อตัวนี้ค่ะรุ่น แม็กเก้าเก้า อย่างที่หลิวบอกจุดเด่นข้อดีย้ำอีกครั้งนะหนึ่งเป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า สอง เป็นเกรดส่งออกประเทศอเมริกา ข้อที่สามเป็นเกรดยางกว้าง <laughs> ไม่ใช่ยางกว้างเอ้ยถูกยางยางหน้ากว้างอะค่ะ แปดจุดแปด นิ้ว คือประมาณอีกสองเซนจะเท่าสองเก้าห้าแล้วอะคือเหมือนคุณลูกค้าจ่ายตังค์ซื้อยางสองเก้าห้าในราคา สิบเอ็ด อาร์ อารมณ์ประมาณนั้นเลย อย่างที่บอกเรียนย้ำยางดีมากเสริมเหล็ก สิบแปด ชั้น และที่บอกแอบแอบบอกนะแอบบอกลูกค้าบ้านเนี้ยเอาไปแบกเฉพาะเนื้อ ห้าสิบ กว่าตันแล้วอะแล้วเขาบอกเฮ้ยผมเอาไปทดสอบแล้วคุณหลิวเฮ้ยมันโอเคนะมันผ่านนะเขาก็เลยซื้อซ้ำแล้วก็ซื้อซ้ำเรื่อยๆซื้อซ้ำจะเป็นตู้ละ <coughs> ค่ะก็อย่างที่บอกตัวนี้ขอนำเสนอรุ่น Max Y Max เก้าเก้า ยางหน้ากว้าง แปดจุดแปด นิ้ว คืออย่างที่อยู่ย้ำครั้งสุดท้าย คืออย่างที่บอกซื้อยาง สองเก้าห้า ในราคา สิบเอ็ด อาร์ ถูกมาก ถูกที่สุด ดีมากมาย ดีที่สุด อะไรประมาณนี้เลย ก็ตอนนี้ก็คือมีการจัดโปรเนาะจากเส้นละ หกพัน เหลือเส้นละ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ลดให้เส้นละ ห้าร้อย อย่างที่บอกยางดียางมีคุณภาพใช้ทน ถามว่าใช้นานนะ หรือว่ายังไงก็ปีขึ้น ปีครึ่ง บางเจ้าก็สองปีก็มีอะไรประมาณนี้อะค่ะ ก็ฝากแม็กเก้าเก้าเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ เกี่ยวไว้เนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลยค่ะ ก็แม็กเก้าเก้ายางหน้ากว้าง แปดจุดแปด นิ้ว เสริมเหล็ก สิบแปด ชั้น เป็นเกรดส่งออกอเมริกานะคะ ฝากไว้ด้วยละกัน เบอร์โทรหลิวอยู่ด้านบน ทิ้งเอาไว้ให้แล้ว ส่วนอยากมาดูยางมาดูสินค้ามาดูของก็พุทธมณฑลสายสี่ เส้นสายสี่ตัดใหม่นะคะ ก็มาดูสินค้ากันได้เลยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย